นี่นะครับ สูตรเอ็ดขอนแก่นครับห้ำสองโลสองโลเครื่องก็ได้ครับนี่ห้ำนี่สูตรผมนะครับเด้อ แล้วก็มาคิด มาคิดผมใส่อันนี้ครับ แล้วก็มีหัวเสือมีผงขาว แล้วก็มีผงไงเขียวของลุงดอน แล้วก็อาชีอ่า โอเมก้าสอง ขนมปังเนี่ย สองโลครับขนมปังนี่สองโล แล้วก็ขนมปังกะทินี่เครื่องโลนะครับ สูตรผม สำหรับคนที่เบ็ดหลายนะครับคันเบ็ดหน่อยก็ลดปริมาณลง อันนี้คือแนะนำเลยครับ ผมผมสิแนะนำเลย ผมมันเบ็ดหลายขั้นมาเราก็เป็นนอนคืนพร้อมผมเลยใส่หลายครับ อ่าผมสิผมใส่ส่วนหลายเลย แต่บักคิดนี่ผมไม่ใส่หลายครับเพราะว่าผมมีหัวเสือปรุงแต่งอีก นี่ครับบักคิด บักคิดนี่ก็ ผมสั่งซื้อมานำไอ้ ยี่ห้อประจำผมใส่ประจำเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิใส่ไข่ใดครับบ่ได้บังคับ ใส่รวมๆกันไปเลยครับ ที่ครับ อาบใส่ด้วยครับนี่ นี่ครับ เอา ใส่ไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกันให้เห็นเลย อ่า อ่า เห็นเห็นจะๆเลย บ่ได้บ่ได้หวงนะครับเอาไปใส่ลองเบิ่งก็ได้นี่คือสูตรผมใส่ประจำ ผู้ใดที่ติดตามผมใน TikTok น่ะ เขาสิรู้จักหรอกครับ นี่ครับโอเมก้าสอง นี่กับถุงนึงเหมือนกันครับ ใส่เลยครับ ต้องไปลำไร ขนมปังกะทิ หรือว่าผู้ที่บ่ใส่ขนมปังกะทิก็ใส่น้ำกะทิก็ได้เด้อครับเด้อ น้ำกะทิสดไอ้ที่เขาคั่น คั่นเฮ็ดของหวานคั่นเฮ็ดหยังน่ะแฮ่งดีครับ เอ่ออันนั้นกะทิธรรมชาติ บ่ได้ปรุงแต่งอิหยังครับ มันสิ มีรสชาติเหนียวกัน โอ้ยมากินคือเหล้าโทแต่ว่าขนมปังมันนี่นะมัน มันเสียแล้วที นี่ครับ ใส่ให้หมด ไม่ต้องจงไว้ครับ โอ้ปานกินเหล้าโทวะตกไปศพคือพอดีเลยนี่นะ ศพเมื่อจันทร์น่ะ อันนี้หัวเสื้อ สูตรที่ผมใส่ประจำครับ ใส่ใส่ทีละเครื่องก่อนคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่อีกโอ้จนสิหมดซองแล้วล่ะ นี่คือสูตรที่ผมใส่ประจำนะครับ ผู้ใด ที่มีคนถามหลายอยู่ว่าใส่สูตรใดแน่ก็ลองใส่เบิ่งก็ได้ครับ อ่าบ่ได้หวง หรือว่าคันบ่ดีก็ทักมาครับอ่าทักมาหาผมเลย Facebook ก็ธรรมรัตน์ครับ TikTok ก็เอสขอนแก่นอ่า ผมก็ใส่สูตรนี้ล่ะผมตกปลานั่นน่ะ คำเตือนนะครับเด้อปลาแต่ละบ่อกินบ่คือกัน สำคัญว่าปลาอีหยังหลายครับ แต่มีศพนวลจันทร์หลายก็ดีอย่างหนึ่งถ้าตะเพียนขาวหลายแห่งก็มือถึงใจครับ ผมมีสูตรของผมใส่อยู่ ผู้ใดเบิ่งแล้วกดติดตามกดเอ่อ ซับสไครบ์ให้ในเด้อครับ ฝากช่อง YouTube นะครับ มือใหม่ครับขอบคุณครับ